นะครับ สภาพเรียบร้อยสวยงามมากเลยนะ
ตกก็ถูกแล้วนี่
รถวัยรุ่นเนี่ยนะ หลักๆชัดๆเลยมันต้องแต่ง <laughs> รถเก๋งก็ต้องโหลดนะครับ รถกระบะก็จะโหลดก็ได้ จะยกก็ได้ แต่มันต้องไม่เหมือนเดิมอ่ะนะ หลักๆมันเลย มันต้องมีการใส่ล้อนะครับ ใส่ล้อสวยๆ จะล้อใหญ่ล้อเล็กเต็มซุ้มโหลดเตี้ยไหม ติดสปอยเลอร์ ติดอะไรก็แล้วแต่ แต่แล้วก็หลักๆสำคัญมันต้องสะอาดนะครับ ทั้งภายนอกภายในนะ ส่วนของเล่นจะติดอะไรมั่ง จะเกวัต จะดิฟฟี่ จะกองเปลือยกองหนอนท่อเลดซับเฟรมปีกนกค้ำโชคค้ำซีอะไรก็ ลงรายละเอียดของแต่งมีอยู่ 30-40 รายการหลักๆเนี่ยครับ ก็จัดมันไปให้ครบนะครับ ก็อย่างคันที่ ท่านอาจจะเคยเห็นมาหลายคันแล้วก็ประเมินได้นะครับนะ
สรุปยอดทั้งหมด
ว่า
ก็คือเอา
เฮ้ยของแต่งเยอะไหมของแต่งแต่ละชิ้นไม่ถูกนะ
ใส่นี่
แต่งมาเนี่ยพอมาขายเป็นมือสองอย่างที่ท่านเห็นกันอยู่นี่นะ มันถูกกว่าราคาที่ไปปั้นเองเยอะนะครับนะหลายๆคนจะบอกเลยปั้นเองไม่คุ้มมาจับเอาอย่างเงี้ยคุ้มกว่านะครับเพียงแต่เราต้องมีทักษะนิดนึงตอนไปลองรถทดลองรถก็อาจจะต้องรู้ว่า <coughs> สตาร์ทเครื่องฟังเสียงเครื่องซึ่งจริงๆมันก็ไม่ยากนะเอาแบบ basic basic ก็พอบางคนเน้นรถสายหล่อก็เอารูปร่างดูดีก่อนสตาร์ทเครื่องวิ่งไม่สะดุดไม่อะไรก็รับได้แล้ว
นี่ใส่นี่
จบที่ราคาเท่าไหร่ล่ะ ก็ประเมินเผื่อไว้ว่าเก็บงานอีกนิดหน่อยไม่กี่พันก็จบนะฮะก็อย่างคันที่เห็นเนี่ยถามใจดูดิว่าคุ้มไหมล่ะชอบไหมความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนก็เอาหรูๆพอหรือเอาเหมือนเดิมเรียบๆหรือต้องแต่งฉูดฉาดใช่ไหมครับถ้ามันตรงใจซะแล้วเนี่ยนะ ก็ไปดูราคาบวกลบคูณหารอ้าวคุ้มไหมติดต่อเลยใช่ไหมติดต่อก่อนติดต่อเขาก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ใช่ไหม นะกดเลยนะกดเลยเสร็จแล้วก็
นี่
นัดดูรถกันใช่ไหมรถมันก็มีหลายแบบรถเดี๋ยวนี้นะ